กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านครับ มาพบมาเจอกัน นะครับเมื่อนี้ เป็นวัน แอดวิไลกันลง ครับวันจันทร์ที่ 6 ครับเนี่ยแป๊บเดียว <laughs> ลืม ครับวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคมครับ 2568 นะครับมื้ออื่น วันอังคารที่ 7ก็เป็นวันออกพรรษา นะครับเดินทางมา หลวงปู่ดวงตาจำพรรษาครบไตรมาส3 เดือนนะครับแป๊บเดียวนะครับ เวลา3 เดือนแป๊บเดียวเร็วเหมือนโกหกนะครับ ครับมาพบมาเจอกันนะครับซาแน่จังน้อยนะครับมือว่านนี้ นะครับแอดวิไลกติดธุระนะครับก็คือเนื่องจากนะครับ มีธุระก็คือนะครับชบานะครับเพิ่นก็ได้ที่แอดวิไลบอกว่าชบาติดธุระก็คือนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ภาพเบิ่งบรรยากาศ อันนี้ครับ ชบา ลูกสาวนะครับเพิ่นได้ออกรถ10 ล้อนะครับ ที่ยุ่งยากบางที่แอดวิไลก็ติดธุระนะครับเดินเรื่องยุ่งยาก นะครับซอยสบานะครับนี่รถเพิ่นเอาขึ้นมาถึง สกลนครเมื่อวานนี้นะครับ มาเมื่อวานนี้เมื่อวานช่วงแรงๆช่วง5 โมงแรงกะมีการทำพิธี เอิ้นผู้เฒ่าผู้แก่เอิ้นพี่เอิ้นน้องเอิ้นคุณตาคุณยายนะครับมานะครับ เจิมรถนะครับ ตามประเพณีความเชื่อ ของพี่น้องเฮา แล้วก็นิมนต์หลวงปู่นะครับมาเจิมรถให้เมื่อวานนี้ ช่วง5 โมงแรงนะครับก็เลย ยุ่งยากน้ำตอนรับพี่รับน้องนะครับยุ่งยากน้ำลายอันลายยางก็เลย ได้ มาพบมาเจอFC สาเนี่ยจักหน่อย เดี๋ยวแอดวิไลจะเอาให้เบิ้งนะครับป้ายทะเบียน รถของชบานะครับ FC เบิ้งให้ดีเพื่อมีโชคมีลาภนะครับอันนี้ ช่วงบ่ายๆนะครับประมาณ4 โมงแรง5 โมงแรงมื้อนี้ ชบาก็จะเดินทางกลับ ไปทำงานต่อที่ปทุม นี่ครับรถเป็นรถตู้คอนเทนเนอร์ตู้ทึบนะครับ ขนของ ส่งของนะครับ ครับนี่เป็นป้ายทะเบียน ทะเบียนรถชบานะครับ 7010471 นะครับนี่เป็นป้ายทะเบียน ซึ่งได้ทำพิธีให้หลวงปู่เจิมให้เมื่อวานนี้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีการผูกคอต่อแขนให้ใน วงศาคณาญาตินะครับ ก็เลย นะครับให้มาพบมาเจอ FC ซาแนมือนี้นะครับแล้วก็ชบา ที่แอดวิไลว่าชบายุ่งยากธุระก็คือธุระเรื่องนี้แหละครับเรื่องรถเพิ่น ก็เลยบ่ได้ลง คลิปตัวเลขแนวทางให้ FC เบิง ทางช่องชบาพารวยนะครับแต่ทางเพจเพิ่นยังลงให้เบิงอยู่ นะครับนี่เป็นป้ายทะเบียนรถของชบานะครับ7010471ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเบิงเพื่อมีโชคมีลาภกันนะครับ เอาครับมาในคลิปนี้แอดวิไลนะครับจะนำเสนอ ตัวเลขแนวทาง นะครับของเซียนชัยเป็นชุดล่างนะครับ ครับเป็นชุดล่างหลังจากชุดบนเขาได้ปล่อยไปแล้วนะครับ เป็นชุดล่างอย่างเดียวของเซียนชัยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ส่งพูดคุยถามข่าวกันอยู่นี่นะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้เลยนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทาง ของเซียนไส้แป๊บเดียว มื้อนี้อากาศร้อนอบอ้าวนะครับตอนนี้อยู่ข้างนอกแอดวิไลกับเปิดพัดลมนะครับ อาจจะมีเสียงพัดลมแทรกแน่ก็คงบ่ว่ากันนะครับอากาศร้อน นะครับแล้วก็ ช่วงเช้า แอดวิไลก็ได้2 วันแล้วนะครับมื้อวานเช้าว่านนี้ก็มีการ ตัดหญ้า นะครับ รวมกับพี่น้องชาวทุ่งสวรรค์ แล้วก็มื้อนี้ตัดหญ้าไปทางวัดป่าอีกนะครับ2 เช้าติดแล้วแล้วก็ มีงานขาวดำอีกนะครับมีงานขาวดำอีกนะครับก็ถือว่า งานหลายอันหลายอย่างครับมื้ออื่นก็จะเป็นวันออกพรรษาก็คงจะได้ไปวัดไปว่านะครับออกพรรษาลาพระเจ้า นะครับมื้ออื่นนะครับจะได้กะคุณพ่อคุณแม่ก็ร่วมทำบุญนำกันออกพรรษานะครับ ถือว่าภารกิจเริ่มหลาย นะครับเมื่อคืนนี้ก็ประชุมนะครับ ทั้ง3ชุมชนนะครับประชุมเรื่องบุญกฐินเมื่อคืนนี้ก็เหตุการณ์ผ่านไปด้วยดี นะครับ <coughs> มาตีที่ประชุมเพื่อเอาบุญกฐิน นะครับ ครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันของเซียนไซ นะครับล่างอย่างเดียวนะครับเป็นชุดล่างนะครับ มาเบิ่งให้ดู ชุดบนปล่อยไปแล้วนะครับ วิ่งที่นะครับ ครับเส้นไส้สำหรับชุดล่างนะครับวิ่งมาเม็ดเดียว คือวิ่งที่4เม็ดเดียวนะครับ4เม็ดเดียว หลักหน่วย หลักหน่วยคือ7 8 9 7 8 9นะครับ จับคู่ครับ47 48 49 3คู่แค่นี้นะครับ3คู่ สำหรับชุดล่างเซียนชัยนะครับ มี3คู่แค่นี้ จับบอกมาแล้วนะครับล่างอย่างเดียว นะครับ วิ่ง4เม็ดเดียว ตัวที่เส้นไส้วงกลมครับวงกลมเม็ดเดียวคือกันนะครับวงกลมที่49นะครับ สรุป วันที่ ครับวันนี้วันที่6นะครับวันจันทร์ที่6วงกลม49เม็ดเดียวเลยนะครับที่เหลือนะครับ47 48สามารถจัดได้นะครับ เพราะว่าเซียนไส้บ่ได้ตัดทิมนะครับ ตัวเลขแนวทางของเซียนไส้นะครับน่าติดตามเพราะว่า ตัวเลขไม่เยอะนะครับชุดบนสรุปไปแล้วนะครับชุดบน เด่นไปที่4กับ5นะครับ หลักหน่วย4 5 6นะครับแล้วก็เซียนไส้วงกลมที่55สำหรับชุดบนนะครับวงกลมเหล็กเบิ้ลนะครับ ที่เหลือจะเป็น 44 45 46 54 56ที่ไม่วงกลมนั่นคือเป็นชุดบนนะครับอันนี้เป็นชุดล่างนะครับคลิปนี้จากล่ากันไปนะครับคลิปหน้าจะเป็นของสำนักใดรอติดตามกันอยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ